สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องหลายท่านถามว่าทิดแดงเลข หกเจ็ดนี่มาแต่ไสวะสั่น กะถือโอกาสบอกสู่พี่น้องฟังนะครับพอดีมือนั้นเป็นมือวันที่ เท่าใดเราถึงจำบ่ได้ ผมมาถมดินนี่แหละครับพี่น้องครับ พี่น้องสิเห็นหมองนั้นเป็นถนนลาดยางนะครับและกะพื้นที่บริเวณนี้นี่เป็นหม่องถมดินนะครับ มือนั้นก็เที่ยงพี่น้องครับประมาณเที่ยงกว่าๆเป็นธรรมดา ผมเห็นพระธุดงค์องค์ กดไพ่ยามย่างไปเรื่อยๆ ผมนั่งอยู่ช่วงจังสันล่ะ พอดีตอนนั้นก็กำลังจ่ายบัตรของรถดำอยู่นะครับ เพิ่นมาผมก็ฟ้าวยางลัดรถพอดีผมมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งพี่น้อง เป็นน้ำที่เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นใหม่ๆนะครับผมก็ตั้งใจว่า สิถวายพระธุดงค์ก็น่าสิได้เห็นห่อนๆ เพิ่นย่างมาปุ๊บ ผมก็เลย ย่างลัดเพิ่นเลยพี่น้อง คุยเพิ่นอยู่ พอเพิ่นมาผมก็ถวายเพิ่นนะครับอยู่แจนี่แหละพี่น้อง ถามทรสุขทุกดิบเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็สิไปโปรดสัตว์ไปเรื่อยๆ เพิ่นบอกว่าที่ที่เฮาอยู่นี่คุณโยมว่าซั่น บ่ฮู้ว่ามีจักชีวิตมาสังเวยร่างไว้ บางชีวิตก็บ่เคยได้รับส่วนกุศลจักเทื่อเพิ่นว่าจังซี่นะครับ ผมก็เลย บอกเพิ่นว่าคันซั่นผมขอถวายน้ำหน่อยเด้อหลวงพ่อผมว่าจังซี่ ผมก็เลยถวายน้ำเพิ่นขวดนั่นล่ะพี่น้องครับ เพิ่นก็รับเอา ผมก็เพิ่นไปไกลเติบเพิ่นก็ยก พี่น้อง ก็ปลื้มปลื้มผมว่าโอ้ยเพิ่นกินเป็นแต่ได้บุญครับเพิ่นกินอึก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 อากาศก็ร้อนๆน้ำเย็นๆนี่ก็คือสิมีกำลังวังชาขึ้นหลายจังซี่นะนะครับ พอดีตอนนั้นผมกำลังจ่ายบัตรรถดำอยู่ รถดำผลแล่นเข้ามาพอดีซั่นเด้ ผมก็เลยฉีกบัตรให้รถดำนะครับบัตรที่ผมฉีกอะ เป็นคิวที่หกสิบเจ็ดพี่น้องครับ ผมก็พอดีสะดุดจึกโลดเห็นเลขหกเจ็ด ก็เลยยื่นให้รถดำในใจก็คิดมักที่แรกนี่บ่ได้คิดเกี่ยวกับเลขเลยเด้ เออพอเห็นบัตรรถดำเห็นเลขหกเจ็ดก็ขึ้นมักหกเจ็ดนี่ไปตรงกับใบเลขที่ของแม่ อยู่อำนาจพร้อมก็สิว่านั่นนะครับ นั่นแหละก็เลย ซื้อหกเจ็ด โดยที่งวดนี้บ่ตามแปดสามหาเลขทะเบียนรถนี่บ่ตามเลยพี่น้องครับ ซื้อตั้งแต่หกเจ็ดกับสองสามนี่แหละนะครับ เอาถือโอกาสเว้าสู่ฟังสำหรับพี่น้องที่ถามมานะครับพี่น้องถามว่าเจ้าได้มาแต่ไสทิดแดงเลขหกเจ็ดว่าซั่น ก็ได้มาจากนี่แหละพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ